สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับในคลิปนี้อยู่ในหมวดของหามาฝากอีกคลิปหนึ่งเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันครับแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง มามาเบิ่งเจ้าแรกครับพี่น้อง เป็นของแอดน้ำค้างเนาะ ใบนี้งวดที่แล้วนะครับใบนี้เพิ่นให้ล่างเนาะแต่ว่างวดที่แล้วมาบนนะครับเก้าสี่ทั้งสองใบเลยนะครับทั้งชุดเต็มและชุดตัดเนาะ มาเบิ่งของงวดนี้ครับ งวดนี้เพิ่นเด่นศูนย์กับสองนะครับชุดเต็มมีศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สาม สี่เนาะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้านะครับชุดที่เพิ่นตัดมาก็จะมีศูนย์ สาม สอง สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ สี่ สองนะครับเบิ้ลสาม สาม สี่ สี่ ต่อมาครับ เด่นหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับของแอสโซยุ ในงวดที่ผ่านมานะครับมาทั้งสองตัวนะครับมีเลขสี่เข่าแล้วก็เลขเก้าเข่าเนาะ สิบหกกุมภานะครับเขาเลขสามมาหลักร้อย แล้วก็ หนึ่งกุมภานี่บ่เขาเนาะ สิบเจ็ดมกราเขาเจ็ดเจ็ดนะครับแล้วก็ก้อนนั้นนั่นไป อีกสองงวดก็เข้าทั้งสองงวดนะครับ มีหลุดงวดหนึ่งนะครับพี่น้องหนึ่งกุมภาหลุด มาเบิ่งของงวดนี้ครับงวดนี้เพิ่นให้สอง สี่ เจ็ดนะครับสอง สี่ เจ็ด เด่นบนเนาะสอง สี่ เจ็ด ต่อมาครับ หลักร้อยนะครับของคนบนฟ้าพารวยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะเขาเลขแปดนะครับ งวดนี้มีแปด ห้า เจ็ด สี่ สาม หก สอง ศูนย์นะครับหลักร้อย ต่อมาครับ อันนี้ของ A trad เนาะในงวดที่ผ่านมาเขาเลขเก้านะครับมาหลักสิบ สิบหกกุมภานี่ก็เข้าเจ็ดเจ็ดนะครับ หนึ่งกุมภาไม่เข้านะครับ สิบเจ็ดมกราเข้านะครับสองมกราก็เข้าสิบหกธันวาก็เข้า มีหลุดไปงวดหนึ่งเนาะหนึ่งกุมภานะครับ งวดนี้เด่นสิบหน่วยบนนะครับมี ศูนย์ สาม ห้า เก้านะครับศูนย์ สาม ห้า เก้า ต่อมาครับ ของแอด wut นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะ ชุดเต็มล่างยี่สิบชุดเนี่ยเขาหาสี่นะครับ งวดนี้ สูตรเลขติดล่างนี่มีมีห้า หก เจ็ด แปดนะครับจัดชุดได้ตามนี้เด้อพี่น้อง อาจจะไม่ได้อ่านสู่ฟังนะครับ มาต่อมาครับ ใบนี้เนาะเด่นล่างนะครับเด่นล่าง งวดที่แล้วฟังสายมือนะครับเข้าเลขห้านะครับ มาเบิ่งของงวดนี้เลยเนาะ งวดนี้ อยู่ฝั่งขวามือได้พี่น้องมีสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก นะแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ ต่อมาครับ เด่นล่างนะครับของแอดกัปตันเนาะงวดที่แล้วเข้านะครับเขาเลขห้างวดนี้เพิ่นให้เด่นสามกับหกนะครับสามกับหก สูตรนี้นะ ต่อมาครับ อุ้ยเสียวจังนะครับของอาจารย์สุทธิโชคเนาะ เข้าสามตัวโต๊ดนะครับสามตัวโต๊ด งวดนี้ท่านใดที่ตามของเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอไว้นะครับ เลขสองตัวนะครับเลขสองตัวเพิ่นให้แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็ห้า หกนะครับ แล้วก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดเนาะสอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ต่อมาครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องเนาะงวดที่แล้วเขาสี่เก้าเก้าสี่นะครับเขาบนงวดนี้ที่เพิ่นจัดชุดไว้นะครับมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หก สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า แปดนะครับ ต่อมาหน่วยล่างนะครับใบนี้เขามาเก้างวดแล้วเนาะพี่น้อง งวดนี้มีห้า หก แปด เก้านะครับห้า หก แปด เก้า ต่อมาครับของแอดเกมนะครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่างเพิ่นให้ สี่กับแปดนะครับสี่กับแปด จัดชุดไว้นะครับเลขเด่นมี สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ แปด แปด หนึ่งนะครับตัวรองก็จะเป็น สี่ ศูนย์ สี่ สาม แปด ห้า แปด หก แปด สาม แปด เจ็ดนะครับ ต่อมาครับ ของแอดกัปตันนะครับเป็นสูตรสิบล่างนะครับ สูตรนี้เพิ่นให้ศูนย์ สอง ห้านะครับศูนย์ สอง ห้าสูตรเดินประมาณสิบแปดงวดเนาะ ต่อมาของแอดเสรีนะครับ แนวทางบนเนาะเพิ่นให้ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ต่อมาของแอด ทอนนะครับแอด ทอนเพิ่นจับคู่สองสูตรเนาะ สองสูตร เลขบ่ชนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพอมาจัดเป็นชุดก็สิมี แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ต่อมาของแอดเซรีนะครับเลขล่างเนาะ เลขล่างเพิ่นให้ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง สาม ห้า ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับเบิ้ลห้า ห้า มาต่อมาครับของแอด wut เนาะเด่นล่างนะครับสอง ห้า เจ็ด เด่นล่างสามตัวนะครับ สอง ห้า เจ็ด ต่อมา ของ เค สิบสาม ครับ ดับแต้มสามตัวบนนะครับ แต้มสามตัวบนอ่าสามตัวบนเนาะดับแต้มหนึ่งกับแต้มสองนะครับแต้มหนึ่งกับแต้มสอง ต่อมาเนาะ สูตรแต้มดับกับแต้มเด่นนะครับแต้มเด่นนี่มีแต้มเด่นสามตัวบนเนาะสาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับสาม ห้า หก เจ็ด เก้าเพิ่นตัดลงอีกอะเหลือสาม ห้า เจ็ด เก้านะครับอันนี้แต้มเด่น สามตัวบนเนาะ หรือถ้าเป็นแต้มดับกับสิเลขมันก็กลับกันเนาะพี่น้อง ในกรอบเหลืองๆนี่คือแต้มเด่นนะครับ มาต่อมาครับเลขซองห้าหมื่นนะครับ เลขซองห้าหมื่นมีหกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวในงวดนี้เนาะเดี๋ยวก่อนมือเลขออกนะครับผมสิเอาเลขซองมาแบ่งปันพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เกินๆไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ เก็บเงินก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้มือเลขออกเดี๋ยวเอามาแบ่งปันครับ ต่อมาครับของชายนิรนามนะครับเด่นล่างเนาะเด่นล่างเพื่อนให้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ เดี๋ยวเลขซองผมผมกสิมาลงให้ ในคลิป สรุปโค้งสุดท้ายพุ่นเนาะก่อนมือเลขออกนะครับ เพื่อท่านใด อยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งไว้เขาเจ้าสิให้เลขตัวใดนะครับเดี๋ยวผมสิเปิดพร้อมกันกับ เลขชุดสรุปของผมเนาะแล้วค่อยมาเบิ่งว่าเลขซองมันสิตรงกันบ่ นะครับ อันนี้ของแอดยืนนะครับ แต้มสิบหน่วยบนนะครับ มีหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ต่อมาครับครบล่างนะครับของแอดพัชมนเนาะ อ่าเด่นล่างมันก็สิมีเลขเก้าศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะครับพี่น้องก็มาจับวินจับวินก็ได้ตามนี้เลยเด้อพี่น้องนะครับ ต่อมาหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างมีเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองห้านะครับ ต่อมาเนาะหน่วยบนนะครับหน่วยบนมีเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับ หลักร้อย หลักร้อยเพิ่นให้หนึ่งสองสามห้าเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามห้าเจ็ด ต่อมาครับ อันนี้บ่ได้เบิ่งแต่โดนแล้วนะ อ่า มาสองคู่ในแถวเดียวกันนะครับสไตล์อาจารย์เก้านะครับ ท่านใดใส่ประโยชน์เป็นนะครับแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะ นะต่อมาครับสิบหน่วยล่างนะครับของ A trad เอ่อหนึ่งงวดที่ผ่านมาผมบ่เห็นนะครับใบนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดสถิติมาเทียบให้เบิ่งเนาะ งวดนี้มีสองเจ็ดแปดเก้านะครับสองเจ็ดแปดเก้า ต่อมาครับของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับหลักสิบล่างเพื่อนให้สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างนี่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับเดี๋ยวเหลือสูตรเจ้าของกับท่านได้เริ่มเลยเนาะเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลขจากสูตรกัน ก็เดี๋ยวสิเริ่มจากสูตรครอบจักรวาลกันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับอยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนนะครับสวัสดีนะครับ